สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับแอดเดินทางมาตามแนวทางของปู่ดอนดูนะครับผม ในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม มาดูมาชมกันนะครับสำหรับแนวทางของปู่ดอนดูจะมีตัวไหน นะครับจะ มีตัวไหนให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมโอ้เหมือนแล้วครับแขนเปียนอน กวยตัวเล่นตัวเล่นทุกคน สันเพ้นแล้ว นอนกวยเปียสบายแท้หลวงปู่นี่เนาะ อากาศร่มรื่นเย็นดี อากาศร่มรื่นเย็นดีเนาะ สบายแท้ปู่
ค่อยว่าเดี๋ยวนี้มันมีความสุขเลย
เป็นยังไงครับ
เพราะว่าตาตาบ่เห็นหู
ตาบ่ดี
เออตาแบบเจ้ากันเจ้ายืนอยู่ด้านฟาดหูเจ้าว่าหนังสือหนังหางนี่
อืม
มาที่คนมาสังเกตเบื้องบนคอยขึ้นตานี่
ครับ
เป็นเป็นก็เพียงฝุ่นเต็มเลยเนี่ยนะฝุ่นเป็นจังยุ่งยังไงจังไงล่ะ
อืม ตา
เขาเนื้อตาเออเขา
ก็ อายุหลายแล้วเนาะ
โอ้ยังว่ายังว่า คิดว่า
อายุหลายแล้วเนาะ
เขาอยู่ตาที่ตาแย่กูตาบอด
ปู่อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
แปดสิบกว่าแล้ว
แปดสิบเท่าไหร่ครับ
แปดสิบสองแล้วสี่สิบสองเดือนสิงหาเนี่ยนะ
ฮะ
ถ้าว่าเกิดเดือนสิงหาได้ก็นอสิงหากับแปดสิบสองเลย
แปดสิบสองแล้ว
เออ
คุณอ่ะ
ที่เราแปดสิบสองเลย
อายุแปดสิบสองแล้วก็
แต่บางคนแปดสิบแปด
หู ตาก็ไปทันที
แม่นี่หรอกหูตาเสียบ่ขึ้นน้อยเขาว่าเนาะ
ครับ อืมครับว่าคือเด็กหน่อยคนหนุ่มแต่
เออ
ตั้งแต่ผมก็ นั่นน่ะเด้ โอ้
พวกผู้ชายเขาเนี่ยอายุห้าสิบหกสิบหมดท่านเท่าดอก
เอาเลขยังเนี่ย เลขยังน้องมาทีนี้เนาะ ต้นยังปูเนี่ยต้นไทรใหญ่บ่
ต้นต้นไทร
ต้นไทรใหญ่
เออต้นไทร
อืมตัวน้อยๆเนาะ คือหนึ่งเจ็ดเนาะเนี่ยเนาะ
ได้บ้านอะไรอ่ะ
ฮะ แล้วผมเห็นอยู่เนี่ยเนาะ
โอ้น้ำแม่เจ้าเนี่ยเอาเลยเนี่ยเบิ่งกัน
นี่ มีคนมาลูบติเนาะปู ฮะ
เอ้ามันว่ามันคักเลยล่ะ
เดี๋ยว ลูบนะคือหนึ่งเจ็ดแต่น้อยเนาะ
เออลูก ลูกลูกหา
ฮะ
มัน
คือหนึ่งเจ็ดแต่ละปู คือหนึ่งเจ็ดนี่แหละ
เอาเงินเจ็ดเอาเงินเจ็ดเลยแล้ว
มันสูตรปูเด้อปูสูตรปูเป็นยังไงสูตรปูน่ะมี
เออ เออ บ้านนี้เบิ่ง
เลขเลขออกวันศุกร์
เออเดี๋ยวถูกบ้านนี้เจ้าพวกเจ้าเบิ่งเอาข่อยข่อยเบิ่งบ่ได้บ่เห็นเลย
อืม
ถ้าข่อยว่าสิเขียนสูตรอย่างนี้บ่ บ่เห็นเลยข่อย
มัน ผมเบิ่งมาแล้ว
เออเบิ่ง
มีไอ้สอง
เออ
มีหก มีสี่มีสาม
งวดงวดนี้เลขเลข
ครับงวดนี้
เลขที่จะมาหลักสิบ
เลขที่มาหลักสิบ
เออ หกหกแปดครับศูนย์สองเด้อ
หก หกแปดกับศูนย์สอง
เออศูนย์สองนี่ศูนย์สองนี่ตัวสำคัญนี่
ศูนย์สองตัวสำคัญ
เออศูนย์สอง
ห่วยคือที่มาอีกดูแท้
มันว่าบ่เสียร่องบ้าง
มาเสียลองเบิ่ง
เออ ตัวหกแปดศูนย์สองนี่แหละเรียกเด่นเอาไปเทียบใช้กับม้วนประจำ เดือนเนี่ย
ครับ
ประจำเดือนที่โตเดือนนะมันมาอย่างนี้
หกแปดกับศูนย์สอง
เออหกแปดกับศูนย์สอง แล้วก็ขั้นตัวไหนมันชนกันก็เอาตัวนั้นเป็นตัวนักเลยถ้าอันเรียกว่าประจำเดือนไปพวกเข้าไปนะ
มันที่ประจำเดือนไปนะ
เออที่โดน
อันนี้ อันนี้เลขอันไหนที่ปู่บอกผมเนี่ยที่มาไอ้หกแปดกับศูนย์สองนี่
อันนี้เรียกจะเรียกประจำวันอันนั้นเรียกประจำเดือน
อ๋อ เลขประจำวันกับเลขประจำเดือน
เออเลขประจำวันเราเรียกประจำเดือนโม่โม่เป็นแค่นไปไปประจำเดือน วันที่เท่านี้นะ นี่คือ
เฮ้ยนี่เด้ศูนย์แปดไหม
เออ
นี่แหละ ศูนย์แปดนี่ ศูนย์แปด
เออระวังศูนย์กับแปดมันนี่เลขที่สองตัวนี้ บ่มาผลกับมาล่าง
เพิ่นว่าเลขศูนย์ศูนย์แปดดังดังเด้
งวดงวดที่แล้วมันมันได้เลขเจ็ดตัวตัวที่เด่นเด่นมันมันเขาลักน้อยจ้ะ
อืม
งวดที่แล้วนะ
ครับ
มันออกศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับออกศูนย์เจ็ด
เออส่วนมากมันที่ มันได้มาหาเจ็ดกับหนึ่งสามงวดที่แล้วนะ
ของปัว
อืม ว่าจะมาหลักสิบมันมาหลักน้อยได้เจ็ดงวดนี้กับนั่นที่ละหกแปดกับศูนย์สองเด้อ
หกแปดกับศูนย์สอง
เออไปเทียบได้กับมูที่ตัวนั้นมันชนกันตัวไหน
เนี่ย หกแปดศูนย์สองเนี่ยมันเป็นเลขหลักใดล่ะปู่
ศูนย์สองมันจะเป็นหลักสิบสามศูนย์สองโอ้ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองนี่
ศูนย์
ศูนย์กับสองนี่จะมาหลักสิบวะ
ศูนย์กับสองเนี่ยมาหลักสิบ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
โอ้โห
ศูนย์กับสอง
บ่ศูนย์กับสอง
เออ
มานี่ หกกับแปดได้หลักใด
หกกับแปดนี่บ่บ่บ่แน่กัน เจ้าที่แน่ๆที่มามาประจำก็คือ สมมติเขาตั้งหกแปดนี่มันก็มีศูนย์สองมันจะมาศูนย์สองไปแล้ว พอที่เรามันได้มันมันได้หาเจ็ด
ครับ
กับหนึ่งสาม หาหาเจ็ดหนึ่งสามมันออกเจ็ดหลักน้อยจ้ะ แล้วมาไม่ได้เข้าหลักสิบนะ
ถ้าจะจับคู่จับตัวไหนเนาะหกแปดกับศูนย์สองอ่ะปู
อะไรฮะจับพวกเขา
จับตัวไหนเนาะเนาะหกแปด
เขาเฮ็ดให้เฮ็ดว่าอะไรพอเห็นหงเลยก็
ไม่เห็นหง
เออพอพอเห็น
ตาพอดีแล้วบ่
พอจากผูกข้อตายแล้วเลยนี่
ห้วยวางสมัยเนาะ
อืม เพราะว่าเบิ่งหนังสือเบิ่งตัวเลขอย่างนี้บ่บ่เห็นหอดตัวเลขบ่เห็นหอด
ศูนย์แปดนี่แหละปู่เอาศูนย์แปดนี่แหละเนาะ
เออศูนย์แปดนะเอา
เอาศูนย์แปดนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนผมเขียนให้เพิ่นเลย
เออเรียกศูนย์ เสียงศูนย์ว่าแปดแล้ว
ศูนย์กับแปดนะเนาะ
อ่า
ศูนย์แปดตัวนี้ละรวดตัวบางนี้ตัวแดงจึงครึ่งคือตัว เอาตัวแดงเอาตัวใดดี
เออ เลขเลขประจำวันเลยนะ วัน
ศูนย์นี่นะผมเห็นศูนย์แปดนะปู
อ่า
นี่ศูนย์แปดนี่เด้อครับพี่น้อง
เอาไปเอา เอาเลย
นี่แหละครับเลขศูนย์นะ
เอามาเด็กเด็กพวกนี้เนี่ย
นี่เลขศูนย์
มาเห็นเด็กเล่น
มาเห็นเลขแล้วเนาะ
อ่า
นี่ครับเลขศูนย์เด้อนี่
อ่า
นี่เลขแปดมันมาจังซี่
อืม
ขีดมาจังซี่มาจังซี่โอ้ยปากกากระบอกเอาไหม
ไปถามบอกปลาสองลูกผู้ใหญ่แค่มันไปแล้วก็สิ
อืม ฮะ
หมูหลักสองลูกเพิ่งไว้แค่นั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวนี้ดีกว่าเอาปากกาสีน้ำเงินดีกว่า
อ่า
นี่เด้อครับพี่น้องมาเราเห็นเลขเลย นี่ศูนย์ บัดนี้แปดอยู่จังซี่เลขแปดมาจังซี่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  มาแบบนี้มาแบบนี้ นี่ เนี่ยศูนย์แปด บัดนี้หนึ่งเจ็ดอยู่นี้ นี่หนึ่งเจ็ดอยู่นี้นี่หนึ่งเจ็ดอันนี้เลขหนึ่ง อันนี้เลขเจ็ด นี่ นี่เลขเจ็ด นี่ หนึ่งเจ็ดอยู่นี่ ศูนย์แปดอัน ที่ปูว่านั่น หกกับแปดป่ะตี
หกแปดศูนย์สองว่ะ
หกแปดศูนย์สอง
เออ
เอาเขียนนี่เด้อครับพี่น้องเด้อหกแปด หกแปด ศูนย์สองโอ้ยปากกาไหม เขียนนี่มันได้นั่น
ไปเทียบแค่ครับหมู่
ครับ
ประจำประจำ ประจำเดือนเด้อ
ศูนย์สอง
วันที่วันที่วันที่หนึ่ง
นี่
ที่หนึ่งกรกฎาคม
ครับ อันนี้หนึ่งเจ็ด นี่ หกแปด ศูนย์สองหนึ่งเจ็ด อันนี้ตัวเลขเห็นอยู่ ต้นไทรใหญ่ จากร้อยปีเนี่ยปูต้นนี้
ไม่ถึงร้อยหรอก ไม่ถึงร้อย
ศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์แปด จับแบบนี้บ่ล่ะปู จับเอาแบบนี้บ่หกศูนย์หกสองแปดศูนย์แปดสองแบบนี้บ่
อืม เออ
เนาะ
ว่าแล้วเรียกว่า
จับใส่กันเนาะ
เรียกว่ามันส่วนมากมันจะเข้าศูนย์กับสองไปละ
ศูนย์กับสอง
ศูนย์กับสองนี่เป็นหลักสิบอ่ะ
ศูนย์กับสองนี่เป็นหลักสิบ
งวดที่แล้วมันผิดแล้วมันเข้า
ก็จะเป็นสิแล้วปูเข้ามาสนะ
เออ
ก็ดีศูนย์หก ศูนย์แปด
เออใช่แล้ว
ก็ ก็ดีสองหกสองแปดที่เข้ามาอันนี้อันนี้เป็นหลักสิบเนี่ย
เออ งวดที่แล้วก็คิด
คำว่าตัวนี้เป็นหลักสิบอ่ะ
งวดที่แล้วคิดว่าเจ็ดมันจะมาหลักสิบนะมันมาหลักหน่วยนะ
เข้ามาเข้ามาศูนย์กับสองนี่เป็นหลักสิบก็จะตีจับแบบนี้แหละศูนย์หก
เออ เออส่วนมากมันมาหลักสิบ
กับศูนย์แปด
เออส่วนมากมันมาหลักสิบนะ
แล้วก็สองหกสองแปดแบบนี้นะครับเนาะ
เออ
เขียนไหนมาน้อยเนาะโอ้ประกาศติดมือเจ้าของ
การว่าศูนย์มันมาแล้วก็เอาเลขสองไปแล้วพวกเนี่ย
นี่ศูนย์แปดมีแล้ว
ศูนย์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 เจ็ดมันออกไปแล้วเนี่ย
ศูนย์เจ็ดเอาไปแล้วมันก็ดีศูนย์หกไปที่นี่
มันก็เหลืออยู่สองนั่นละ
ศูนย์หก เนาะ
อ่า
ศูนย์สองมีแล้ว
อ่า
ศูนย์แปดมีแล้ว ปนี้ก็ สองหกสองแปดเอาจับเอาเด้อครับพี่น้อง นี่ละได้แล้วล่ะ เลขต้นไทร แต่ว่าเลขดังนี่เหรอปู่ผมได้ยินข่าวมาเนี่ยศูนย์
เลขดังดิ
ครับศูนย์หกศูนย์แปด ศูนย์แปดเนี่ยดังแฮง ตามนี้ละได้เทละถึกเทละ ศูนย์กับสองนี่หลักสิบเนาะปูเนาะ
อืมมันที่มากเขาก็ว่ามาเห็นมันมาลงมาแบบซื้อเพื่อไว้
ถือเพื่อไว้
มันเขารักน้อยไหม
จับเอานี่นี่เนาะ
อืม
จับเอานี่นี่ศูนย์สองกับหกเป็นนี่จับเอา
อืม
หกแปดศูนย์สอง
ไปเบิ่งใส่
แล้วก็ศูนย์แปด
ไปเบิ่งใส่กันกับที่ถูกประจำเดือน
ครับผม
วันที่วันที่สิบหก
ครับผมเอาเฮงๆรวยๆครับ